ข้อความจากเมตายา สิบแปด ฉันคือเมตายา ฉันคือปัจจุบันของเธอ ฉันคือทุกขณะจิตของเธอ ฉันอยู่กับเธอในทุกกาลเวลา ยกเว้นสองเวลาเท่านั้น ที่ฉันไม่ได้อยู่กับเธอ นั่นคืออดีตและอนาคต ดังนั้น หากเธอปรารถนาจะดำรงอยู่กับความเป็นฉัน ปรารถนาจะสื่อสารกับฉัน ช่วงเวลาเดียวที่เธอจะสัมผัสกับฉันคือปัจจุบัน นับจากนี้ เธอสามารถดำรงอยู่ในความเป็นฉันได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องพยายามจินตนาการถึงความไม่มี เพื่อที่จะได้เห็นรูปลักษณ์ความไม่มีของฉัน นับจากนี้ เธอไม่จำเป็นต้องพยายามกำหนดความไร้ตัวตน เพื่อที่จะได้มีสภาวะความไร้ตัวตนแบบฉัน นับจากนี้ เธอไม่จำเป็นต้องพยายามแสวงหาความรู้ เพื่อที่จะถึงการรู้แจ้ง เฉกเช่นเดียวกับฉัน เพราะความเป็นฉันนั้นจะปรากฏต่อเธอทันที เมื่อเธออยู่กับปัจจุบัน เพราะฉันดำรงอยู่เบื้องหน้าร่างกายของเธอ เมื่อไหร่ที่เธอหันกลับมาเห็นร่างกายของเธอ เห็นความมีชีวิตของเธอ เห็นลมหายใจเข้าออกของเธอ เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน เพราะฉันดำรงอยู่เบื้องหลังความรู้สึกของเธอ เมื่อไหร่ที่เธอสังเกตเห็นความรู้สึกของเธอ เห็นกระบวนการก่อกำเนิดความรู้สึกของเธอ เห็นการแสดงออกต่อความรู้สึกเหล่านั้นของเธอ เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน เพราะฉันดำรงอยู่ใต้จิตสำนึกของเธอ เมื่อไหร่ที่เธอเห็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งที่ไม่ใช่ความรู้สึกของเธอ เห็นตัวเธอที่ไร้ความเป็นตัวเธอ เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เพียงแค่ได้เห็น เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน เพราะฉันดำรงอยู่เบื้องบนองค์ความรู้ของเธอ เมื่อไหร่ที่เธอเห็นสรรพสิ่งดำเนินไปตามแบบของมัน เห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏที่กำลังดำเนินอยู่ เห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่กำลังจะหายไป เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน สภาวะแห่งความเป็นฉันทั้งหมดนี้จะดำรงอยู่กับเธออย่างสถาพร ตราบใดที่เธอยังอยู่กับปัจจุบัน เมตยา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ